ก่อนนะคะ อ่า โอเค เผื่อใครไม่ได้เข้าจะได้มาเรียนนะจ๊ะ อ่ะ โอเค โอเค มาดูต่อนะคะ ก็คือว่าอ่ะอ่ะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ถ้าเราพูดถึงสมการก่อน สมการก็คือจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง ไม่ว่าครูจะเขียนประโยคแบบไหน มีตัวแปรหรือไม่มีตัวแปรก็จะเป็นสมการหมดเลย เช่นที่ครูเขียนเนาะหนึ่งบวกสองเท่ากับสามก็จะเป็นสมการเหมือนกัน หรือจะเป็นแบบที่มีตัวแปรก็ได้ เช่น สาม เอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับห้าอย่างเงี้ย ก็เป็นสมการเหมือนกัน เพราะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ย
เท่ากับ
เท่ากับนั่นเอง ถูกไหม แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าครูเขียนแบบนี้ x ลบหนึ่งมากกว่าสอง ใช่สมการไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ เป็นเครื่องหมายอื่น มันจะเรียกว่าอสมการ อ่ะคราวนี้อสมการมีเครื่องหมายอะไรบ้างที่เป็นอสมการ
เปล่า
อสมการคือประโยคสัญลักษณ์
บอก
ที่มีเครื่องหมาย
มากกว่าน้อยกว่า
อ่ามีอะไรบ้างไหนลองไล่ซิอ่ะมีมากกว่า มีอะไรอีก
น้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่า รู้จักอันอื่นอีกไหม
อ่า
บวกลบเหรอ <laughs> บวกลบยังไม่ใช่นะคะ มีมากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้เคยเห็นไหม
อ่าเคยเห็น
อ่า มันจะเป็นแบบเขียนเครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เขียนขีดด้านล่างแบบนี้เนาะ แล้วก็เนื่องจากมีมากกว่าหรือเท่ากับแล้ว ก็จะมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องหมาย ใครรู้บ้าง อันนี้มักจะลืม
เท่ากันเหรอคะ
ไม่เท่ากันเท่ากันก็คือเท่ากับถูกปะไม่ใช่
เครื่องหมายไม่เท่ากับ
ไม่เท่ากับเหรอ
เออ ไม่เท่ากับถูกต้องนะคลินตอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนครับ
อาจารย์เขียนถูกต้องสุดยอดเลย
เลย
ไอ้กั้นมึง
ยอดเลย
ใช่
อ่า ก็จะมีทั้งหมดห้าเครื่องหมายหลักๆด้วยกันเนาะ อ่า ก็จะมีห้าเครื่องหมายหลักๆด้วยกันนะคะ
ค่ะ
โอ้ย งง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ถ้าใครอยากเขียนคำอ่านเพิ่มเติมเวลาอ่านเครื่องหมายตัวนี้ เราจะอ่านว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ใช้คำว่าหรือไปด้วยนะ
เท่ากับ
มากกว่าหรือเท่ากับ อืม แบบนี้ อ่าก็ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นน้อยกว่าอันข้างๆน้อยกว่าหรือเท่ากับ ครูเขียนตัวมองเห็นไหม
มองเห็นอยู่ครับ
มองเห็นอยู่แปลว่าไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่กูเชื่อว่าลายมือกูสวย
ครับ
ลายมือกูสวยกูรู้ อ่าใครจดจดไปก่อนนะจ๊ะ อ่าใครไม่ทันแคปนะคะแคป แคปเลยค่ะ
แคปแล้วค่ะ
คุณลูกค้า อ่า
ค่ะ
คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ใบงานเลยบอกแล้วว่า มีสอนแค่นิดเดียวนะคะเราจะไปดูใบงานเลย เดี๋ยวครูจะทิ้งใบงานไว้ให้เนาะแล้วก็ให้เขียนใส่สมุดนะคะส่งนะจ๊ะ
เรียบร้อย
ใส่สมุดก็ได้ส่วนถ้าใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นเองก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสไงถ้าใครไม่มีก็เขียนใส่สมุดเอา อ่ะโอเคผ่านเลยนะจ๊ะอ่าฉัตรกมลอยากลองเขียนใช่ไหมเดี๋ยวครูให้เขียน
เป็นยังไง
<laughs> แอบเห็นแอบเห็นนะ
เป็นสมุดคณิตใช่ไหมคะครู
อ่าใช่ค่ะใส่สมุดไปก่อนเลยลูกสมุดอะไรก็ได้ใส่ไปเลย
อ๋อ
โอ้มากา
อ่านี่นะคะใบงานที่ครูทิ้งไว้ในแชทเฟซเนาะ อ่ามาดูตอนที่หนึ่งก่อนตอนที่หนึ่งเนี่ยง่ายมากเพราะว่าครูพูดถึงไปแล้วก็คืออันแรกเนี่ยจะให้ดูก่อนเฉยๆว่าประโยคใดเป็นอสมการหรือว่าไม่เป็นอสมการเนาะก็คือดูที่เครื่องหมายนั่นเองถ้ามีมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับหรือไม่เท่ากับถ้าอันนี้เมื่อไหร่ก็จะเป็นอสมการเห็นไหม เห็นไหมอ่ะดังนั้น
ครับ
อันนี้เราใช้ชื่อว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนาะ อ่ะโอเคสำหรับข้อที่หนึ่ง สาม เอ็กซ์ บวกสี่สิบห้าน้อยกว่าสิบสองเป็นอสมการไหม
เป็นครับ
เป็น
เออเป็นแน่นอนเป็นแน่นอนเขียนแค่เป็นพอที่จะเขียนนะคะ ไม่เขียนยาวนะคะ อ่าข้อสองเลยค่ะสองเปิดวงเล็บ x ลบหนึ่งปิดวงเล็บเท่ากับเก้าเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
อ่าอันเนี้ยจะไม่เป็นเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
เท่ากับ
เท่ากับ
เท่ากับแบบนี้จะเรียกว่าเป็นสมการ
เครื่องหมายเท่ากับ
การ
นั่นเองอืมใช่แล้วสมการนะคะนี่
สมการ
easy นักเรียนถ้าครูออกข้อสอบทำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ได้
ข้อเขียนนี่ถ้าออกข้อเขียนนี่โค้ชจะช่วยเลยจะทำไงแหละ เอาพุทธรักษาหายไป
น่าจะได้ถ้าไม่ลืม
กำลังจะกดยอมรับเลย อ่ะต่อไปข้อสามเป็นไหมจ๊ะเป็นไหมจ๊ะ
เป็น
เป
เออ็เป็น
น easy มากๆเลยค่ะใครอยู่ใกล้พัดลมคะนักเรียนนึกว่าอยู่ชายทะเลนะคะ อยู่ชายหาดหรือเปล่า อ่ะข้อสี่ค่ะข้อสี่ค่ะ
หนูอยู่ริมทะเล
easy มากๆค่ะตอบว่า
เป็น
เป็นนะคะ
เป็น
ง่ายง่ายไหม ง่ายมาก อ่ะครูเพิ่มให้อีกหนึ่งข้อนะคะอันนี้เพิ่มให้พิเศษนะคะ สมมติว่าครูบอกว่าเป็น m บวก n ไม่เท่ากับเก้า อ่ะสมการ
เป็นเป็น
ไม่
ค่ะเป็นเป็น
เป็น
เป็นไหม
เป็น
อ่ะครูจะตอบว่าเป็นอสมการแต่
สมการ ยัง
เป็นเยอะๆเลยแต่ ไม่เป็น อ
เหนือละ
สมการ
สมการ
ฮะ
เอ๊ะ
อ้าว
ทำไมมันถึงไม่เป็นอ่ะ
อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว
เชิงเส้นตัวแปร
เป็นไกล
ยังยัง
เพราะว่าถ้าจะอ่านจากโจทย์นี้เขาบอกว่าให้พิจารณาว่าประโยคใดเป็น
อือหือ
สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวผู้เน้นคำว่าอะไร ตัวแปรเดียว
เส้นตัวแปรเดียว
ดังนั้นในข้อหนึ่งถึงข้อสี่อ่ะมันเป็นตัวแปรเดียวหมดเลยถูกปะดังนั้นไม่ว่ายังไงมันก็จะเป็นหรือไม่ก็ไม่เป็นถ้ามันเป็นเครื่องหมายเท่ากับแบบข้อสอง
อ๋อ
แต่สำหรับข้อที่ครูเพิ่มพิเศษมามันเป็นอสมการก็จริงเครื่องหมายอะไร ไม่เท่ากับ
ไม่เท่ากับ
แต่มันจะไม่ใช่อสมการเชิงแปรเดียวเพราะมันมีกี่ตัวแปร
มีตัวแปรเดียว
เออสอง
สองตัว
สอง
ตัวแปรโอเคไหม
โอ้
ดังนั้นเวลาอ่านโจทย์อ่านดีๆว่าครูถาม
โอเค
ไม่เข้าใจ
แค่อสมการอย่างเดียวหรือว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ถ้าเป็นที่เราเรียนอยู่จะเรียนแค่ตัวแปรเดียว เราไม่มีเรียนหลายตัวแปรเนาะเราเรียนตัวแปรเดียว ยกเว้นสมการมีหลายตัวแปรได้ โอเคนะคะใครจดเพิ่มอันนี้จะเพิ่มไปเนาะ m บวก n ไม่เท่ากับเก้าเติมเข้าไป นะจ๊ะ
ขับค่ะขับนะคะ
ลูกค้าแคปเลยค่ะ เมื่อกี้พุทธรักษาเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ แอบ
มีใครอยู่กันสองคนบ้าง มีฉัตรกมลใช่ไหม
หนู
แล้วก็มีสุนัขทาน ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ทานข้าว
ไม่ทันครับจะแคปแล้ว
ครูเคยสอนเรื่องนี้ไหมหรือไม่เคยสอนไม่เคยใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เคย
โอเคเคยน่าจะสับสนสอนมสามไปปีที่แล้ว
ค่ะ
งงอยู่ <laughs> เพราะว่าครูปรับหลักสูตรใหม่อะครูก็จะงงเอ้าเรียนเรื่องใหม่ อ่าผ่านนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวค่อยไปลอกโจทย์อะไรก็ไปตามรายงานเอาเนาะ ดูในไลน์เอ้ยดูในเฟซนะคะงงมีแต่ม
ครับ
ขึ้นมเด็กขึ้นมสามนี่แหละใช้เฟซ ห้องอื่นเขาใช้ไลน์กันหมดเลยงงค่ะ อ่ะต่อไปตอนที่สองนะคะ โจทย์มันก็จะยาวนิดนึงนะคะคุณลูกค้า ก็คือต่อไปสิ่งที่เราสอนคือเราจะเปลี่ยนเขาเรียกว่ามันมีสองคำคือประโยคภาษากับประโยคสัญลักษณ์ อ่าประโยคภาษาคืออะไรก็คือข้อความแบบเนี้ย ที่เขาให้มาแบบนี้จะเรียกว่าประโยคภาษา สิ่งที่เราต้องทำคือต้องสามารถเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ หรือไม่ก็เปลี่ยนประโยคสัญลักษณ์เป็นประโยคภาษาได้ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เหมือนไอ้ข้างบนเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้ข้างบน ที่มันเป็นพวกตัวเลขมีตัวแปรเกิดขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ แต่ถ้าเป็นข้อความจะเรียกว่าเป็นประโยคภาษา โอเคไหม โอเคกดหนึ่งค่ะ <laughs> โอเคกดหนึ่งค่ะคุณลูกค้าพิมพ์ได้นะคะแชทได้ค่ะใครยังแชทไม่เป็นคะแชทได้นะคะ
กดหนึ่ง กดกดเยี่ยม
กดหนึ่งค่ะ ใครเข้าใจกดหนึ่งค่ะ ประโยคภาษาคืออะไรประโยคสัญลักษณ์คืออะไร ให้กดหนึ่งเลยค่ะ
หนึ่ง
พิมพ์หนึ่งมาเลยค่ะ พิมพ์หนึ่งมาเลยค่ะ อ่าดูการโต้ตอบนะคะ พิมพ์หนึ่งมาค่ะ บวกหนึ่งก็ได้ค่ะ ช้ากดมาเลยค่ะ ตอบสามคนแสดงเข้าใจสามคนนะคะ ลบหนึ่งแสดงว่าไม่เข้าใจนะคะนักเรียน
ลินปั่นจิตจังเลย
ใครเข้าใจกดหนึ่งมาเลยค่ะ โอเค number one ค่ะ เยี่ยมค่ะ
กดหนึ่ง
คราวนี้เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคในการเปลี่ยนประโยคภาษาเป็นประโยคสัญลักษณ์ โอเคไหมคะ อ่ะคราวนี้ขอข้อข้อตกลงก่อน คือจริง ๆ แล้วในการการเขียนประโยคสัญลักษณ์อะตัวแปรที่เราจะใช้อะจะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ เวลาครูตรวจครูก็จะไม่ได้ซีเรียส x y z a b c d e f g อะไรก็ได้ แล้วแต่นักเรียนเลย ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ เนาะ แต่คราวนี้ครูขอว่าเพื่อจะได้เขียนเหมือนกัน ขอใช้เป็นตัวแปร x หมดเลย โอเคไหม จะเขียนโดยใช้ตัวแปร x หมดเลย x คืออะไร x คือตัวแปรที่เราไม่ทราบค่า เช่นในคำพวกนี้มันจะเจอคำว่าจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งพวกนี้คือที่เราไม่ทราบว่าคืออะไร ให้ใช้เป็นตัวแปร โอเคนะอ่ะอย่างข้อแรกคือข้อที่ง่ายที่สุดแล้ว เขาบอกว่า ผลบวก จำนวนหนึ่งกับสี่น้อยกว่าเจ็ด เวลาทำให้หาเครื่องหมายอสมการด้วยว่าประโยคไหนคืออสมการ จะสังเกตว่ามันมีคำว่า น้อยกว่า โอเคไหมอ่ะดังนั้นเราก็แบ่งเลยไปดูประโยคด้านหน้า ผลบวกของจำนวนหนึ่งกับสี่จำนวนหนึ่งก็คือตัวแปร x นะดังนั้นแสดงว่าเราจะเอา x ไปทำอะไรกับสี่ เขาบอกว่าเป็นผลอะไร
ไปบวก
บวก
อ่าผลบวกแสดงว่าครูต้องเอา
บวก
x ไปบวกกับ
สี่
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 อ่าครูก็เขียนเลยคำตอบ x บวกสี่ น้อยกว่าเจ็ดเราก็ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าเข้าไป แล้วก็ใส่เลข
เจ็ด
เจ็ดแค่นี้
เจ็ด
easy ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ
อืม
ทันไหมกัญญาวี ได้อยู่ไหมคะ ได้อยู่ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะคะอ่ะ ข้อที่สองนะคะ ต่างจากเดิมนิดเดียวค่ะ ข้อสองเขาบอกว่าสองเท่าของจำนวนหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับแปด นะครูขีดเส้นใต้ก่อนน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดเป็นเครื่องหมาย
ไม่เท่ากับ
ด้านหน้าจะเป็นสองเท่าของจำนวนหนึ่งสองเท่าคืออะไรเอ่ยสองเท่า
ยกกำลังสอง
ยกกำลังสอง
เฮ้ยไม่ใช่ยกกำลังสองสองเท่า เท่าของอ่ะ
คูณ
สองเออ
เท่าของแปด
เครื่องหมายอะไร
เท่าของจำนวนหนึ่ง
ได้ยินแวบๆใช่หรือเปล่านะ เท่าของเครื่องหมายเลย
จำนวน
เออเครื่องหมาย
จำนวนเท่าของจำนวนหนึ่ง คูณ
เครื่องหมายคูณนะคะคำว่าเท่าคำว่าของ จะเป็นเครื่องหมายคูณ แสดงว่าครูจะเอาสองคูณกับอะไร
สองคูณกับแปด
อ่าคูณกับ x เพราะเขาบอกว่าเอาสองเท่าของจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง เพราะว่า
นะ ดังนั้นก็ต้องเป็นสองคูณ x แต่ครูจะไม่เขียนเป็นสองคูณ x แบบนี้ ให้เขียนชิดติดกันได้เลย ก็คือเขียนเป็น
สองเอ็ก
สอง x ไปเลย
เอ็ก
อ่าแค่นี้เอง แล้วก็ใส่เครื่องหมายเข้าไปน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดสัญลักษณ์ก็จะเป็นน้อยกว่า แล้วก็ขีดข้างใต้แบบนี้
ไม่เท่า
ใส่เลขแปดเข้าไป
อ๋อ
อ่ะข้อสามทำเองค่ะ
เมจิก
ข้อสามทำเองค่ะ
ครูคะตอนทำใจสมุดต้องเขียนโจทย์ไหมคะครู
จำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกิน
เขียนด้วยค่ะ จะได้รู้เวลาเรากลับมาอ่านจะได้อ่านเข้าใจ
ผลคูณของเลขจำนวนหนึ่ง
อ่าข้อสามทำเองนะคะ จะหาผู้กล้านะคะ ผู้กล้าเป็นคนเขียนจอให้ครูนะคะ มันเขียนจอได้นี่
เขียนนะ
ต่างของอีกจำนวนหนึ่งกับ
ผลต่างคืออะไรผลต่างคือคูณคือลบ
อ่าได้ไหมคะครูขีดให้ เครื่องหมายในข้อสามจะเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย
เครื่องหมายลบอ้าวเครื่องหมายมากกว่า
มากกว่า
อ่ามากกว่านะคะ อ่าเสร็จไหมคะข้อสาม
อืม
ยังค่ะ
ยังไม่เนี่ย
เดี๋ยวตอนเปิดเทอมก็น่าจะได้ทวนอีกทีหนึ่งถ้าเราได้เรียนที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าจะได้เรียนที่โรงเรียนหรือไม่ ต้องมารอดูกันอีกทีนะคะ อ่าเสร็จไหมคะเสร็จไหมคะ
เอ๊ะอะไรวะ
ใครจะเป็นผู้กล้าให้ครูคะ ใครจะเป็นผู้กล้าเขียนคำตอบให้ครูหน่อยค่ะบนกระดานค่ะ ใครมั่นใจเขียนไปเลยค่ะ
มันจะไม่ผิดเหรอคะครู
ไม่ผิดหรอกข้อสามนี่ง่ายแล้ว
ผลต่าง
ถ้าผิดจะไม่บอกว่าเป็นใครค่ะ ถ้าถูกจะชื่นชมเลยค่ะ
ครูมันขึ้นนะเวลาเขียนว่าเป็นของใคร
ถ้าถูกจะชื่นชม อ่าเพื่อนไม่เห็นเลยว่าคือใครเขียนอยู่จริงๆแล้วนะ
ผมอาย ดูไปเริ่มเลย
เขียนไปเลยถูกแล้ว
ไม่เห็นเลยค่ะไม่มี
อย่างมั่นใจบอกเลยว่าถูกแล้ว เขียนไม่พอหรืออย่างไร
แปด แปด
เขียนไม่พอนั่นเองอ่าถูกต้องแล้วค่ะ คนที่เขียนเพื่อนรู้ไหมคะว่าใครเขียนอยู่
ออนปีย
ดูครับ
บอกแล้วกูไม่บอกหรอกว่าคือใครนะคะอ่าออนเบียตอบว่า x ลบสามสิบหกมากกว่า มากกว่าเท่าไหร่คะแปดสิบใช่ไหมคะแต่มันไม่ใช่แปดสิบผิดแค่ตรงหลังนิดเดียวค่ะ
แปดสิบ
เพราะว่าเขาบอกว่ามากกว่าเลขอะไรคะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดนะ
สี่แปด
สี่สิบแปด
คะ แต่ว่าข้างหน้าถูกแล้วถือว่าใช้ได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวขอครูเขียนลบนิดนึงนะคะ มันใหญ่เกินไปนะคะ x ลบสามสิบหกเนาะมากกว่าสี่สิบแปดค่ะ
แปด
ถือว่าใช้ได้ถ้าข้างหน้าถูกนี่ถือว่าใช้ได้ อาจจะรีบอ่านไปนิดนึงนะคะ
ลบ
อ่า x ลบสามสิบหกมากกว่าสี่สิบแปดค่ะ อ่าโอเคผ่านนะคะ โอ้ยข้อสี่ก็ง่ายค่ะ ง่ายจนปวดหัวเลยค่ะ
ยาจะปวดหัว
จำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกินสองค่ะ มันจะยากตรงคำอันนี้เฉยๆค่ะ ข้างหน้ามันก็แค่จำนวนจำนวนหนึ่งอยู่แล้วก็คือตัวแปรอะไรเลย
เอ็ก
จะไป x
x เลยคำว่าไม่เกินเนี่ยแหละ เครื่องหมายอะไร
เครื่องหมาย
ลบ
เครื่องหมาย
มากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ
น้อยกว่า
เครื่องหมายมากกว่า
อ่ะถ้ามันมันน่าจะน้อยกว่าถูกไหมไม่เกินอ่ะ
น้อย
มันมีน้อยกว่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ ดังนั้นเวลาคิดคิดง่ายๆจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกินสองเป็นเลขสองได้ไหม
มีแบงค์ร้อยสามใบได้
อืม
ได้ไหมไม่เกินสองเป็นเลขสองได้ไหม
ร้อยสามใบแล้วก็แบงค์
ได้ถูกไหมแสดง
ได้
ได้
ว่ามันต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วต้องมีเครื่องหมายเท่ากับมาด้วย เพราะว่ามันเป็นเลขสองได้ ดังนั้นมันต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง มีใครงงไหม
ลงค่ะ เดี๋ยวเฉลย
เพราะว่ามันไม่เกินสองไงมันเป็นเลขสองได้ก็เลยต้องมีเท่ากับมาด้วย เอ๊ะ
อ๋อไม่เข้าใจ
มาเอาดิ
ตินไม่เกินสอง อ่ะถ้าครูเปลี่ยนเป็นคำว่าไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงก็
น้อยกว่า
ไม่ถึงนี่เป็นเลขสองได้ไหม
ไม่ได้
ได้เอ่อ
ได้
จำนวนจำนวนหนึ่งไม่ถึงสอง
เป็นเลขหนึ่ง
สาม
ไม่ได้
เป็นเลขหนึ่ง
ถ้าถึงเลขสองแสดงว่ามันเป็น
ไม่ได้
สองไม่ได้
เลขสองไม่ได้ถูกปะ
ไม่ได้
ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า
ว่า
โอเค
มีผมไม่นี่ฮัลโหล
อ่าจดไว้เพิ่มนะคะจดไว้เพิ่มนะไม่ถึงสองก็คือต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าไม่เกินจะต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ
ถังข้าวเหนียว
ถ้าเป็นคำว่าเกินอ่ะเกินเฉยๆเกินสอง
มากกว่ามากกว่ามากกว่า
มากกว่า
อ่ามากกว่าเท่ากับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่าเฉยๆแบบนี้
ว้าว
โอเคอ่าจดเพิ่มนะจ๊ะอันนี้ใส่ไว้ให้เพิ่มสองอันนะจ๊ะ อ่าต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะไปดูที่ข้อห้าเนาะ อันเนี้ยจะเริ่มยากแล้วด้านล่างลงไปนี้ดังนั้นฟังดีๆเนาะเดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้ข้อห้าเขาบอกว่าสองเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกไม่น้อยกว่าแปด คราวนี้ คำมันจะยาวมากและถ้านักเรียนสังเกตดูมันจะเจอคำว่าของอยู่กี่อัน
สอง
สองอันเวลาทำให้ขั้นสแลชอะเขียนขีดขั้นตรงคำว่าของอันแรกที่เจอก่อนแบบนี้ ให้สแลชไว้ก่อน เป็นเทคนิค แล้วเวลาทำมันจะต้องมีเกิดวงเล็บเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเวลาทำเนี่ย เทคนิคก็คือให้เราทำประโยคด้านหลังก่อนเป็นอันดับแรก แล้วทำประโยคด้านหน้าเป็นอันดับที่สอง โอเคไหม อ่าคราวนี้ครูขอเขียนขีดตรงที่เป็นเครื่องหมายก่อนของเราในข้อห้านี้จะเจอคำว่าไม่น้อยกว่าเนาะเป็นเครื่องหมายเห็นไหม
อืม
อ่ะ คราวนี้ครูบอกว่าเวลาทำให้ทำด้านหลังก่อนถูกไหมก็คือเลขหนึ่งที่ครูเขียนไว้ เขาบอกว่า ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกหมายความว่าอะไร เอาจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกไปทำอะไรกัน
ผลบวกของ x
บวกกัน
เอามาบวกกัน
บวกกันก็จะเป็น x บวก หก
หก
ต้องไหม x บวกหก อันนี้คือประโยคที่หนึ่งเสร็จแล้ว ประโยคที่สองให้กลับมาดูด้านหน้าเขาบอกว่าสองเท่าของ
สองเอ็กซ์บวก
แสดงว่าครูต้องเอาสองไปทำอะไรกับอันเดิม
คูณ
คูณสองเข้าไปถูกปะแต่เวลาคูณอ่ะครูจะคูณอันเดิมที่เราทำตอนแรกถูกปะ ดังนั้นถ้าครูจะเอาสองคูณครูจะต้องใส่วงเล็บตัวเก่าก่อน แล้วก็เอาสองคูณเข้าไปด้านหน้าแบบนี้ อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะขอย้อนกลับก่อน
อ่า
เวลาทำให้ทำประโยคด้านหลังก่อนดังนั้นด้านหลังคือผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหก ก็เลยได้เป็น x บวก หก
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 เห็นไหม พอเราทำเสร็จปุ๊บเราจะมาทำอันที่สองต่อถูกไหมถ้าเราจะทำอันที่สองต่อเราจะต้องวงเล็บอันเดิมก่อนเพราะเหมือนอันแรกเสร็จแล้วถูกปะแล้วเราค่อยทำอันที่สองเพิ่ม อันที่สองบอกว่าเอาไปสองเท่าถูกไหมดังนั้นเราจะเอา x บวกหกคูณสองเข้าไปแต่ครูจะเขียนสองข้างหน้ามันก็คือสองคูณกับ x บวกหกนั่นเอง ทำไมต้องใส่วงเล็บเพราะถ้าไม่ใส่วงเล็บความหมายจะเป็นแบบนี้ เท่ากันไหมที่ครูเขียนด้านล่าง
ไม่
ไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าอะไรถ้ามีวงเล็บปุ๊บเราจะต้องคูณกระจายเข้าไปถูกปะ
ไม่
ดังนั้นคำตอบที่ได้มันจะเป็น
ใช่
สอง x บวกกับสองคูณหกเป็น
สอง
สอง หกเป็น
เอ็ก
สอง
สอง
อ่าดังนั้นอันเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ สอง x บวกสิบสอง ซึ่งมันไม่เท่ากันเห็นไหม มันไม่เท่ากันนะคะดังนั้นเวลาทำต้องใส่วงเล็บด้วยนะ อ่ะข้างหน้าเสร็จแล้วต่อไปเหลือแค่ข้างหลังใส่เครื่องหมายถูกต้อง ไม่น้อยกว่าเครื่องหมายอะไรไม่น้อยกว่า
ก็ไหวมากกว่าเอ้ย
อันนี้คือน้อยกว่าถูกไหม ไม่น้อยกว่าเราจะขีดค่ามันแบบนี้
อ๋อ
ให้เอาเครื่องหมายที่ตรงข้ามกับน้อยกว่าดังนั้นก็คือเครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายมากกว่า
มากกว่าแต่ให้ใส่เท่ากับไปด้วยเพราะอันน้อยกว่ามันไม่มีเท่าเท่ากับถูกปะ ดังนั้นก็ต้องเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือ เท่ากับนั่นเองจ้า
น้อยเท่ากับ
แล้วก็ใส่เลขแปดเข้าไปเนาะ น่าจะได้ต่ออีกรอบ น่าจะได้เข้าใหม่อีกรอบ จะหมดเวลาแล้วเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเนี่ย
ลาแล้วค่ะก็คือที่แล้ว
แล้วค่ะอย่าเพิ่งไปนะคะเข้าอีกรอบเดี๋ยวครูค่อยต่อข้อหกเข้าใหม่ละกันเพราะว่าจะได้อะไรนะ มันจะได้ ไม่ขาดตอนเนาะ
อืม
นี่นะคะอ่าจดแคปไว้นะคะหน้านี้จดหรือแคปไว้นะคะหน้านี้นะคะ นะคะ
อ๋อ
เรียบร้อยไหมคะคุณลูกค้า
เรียบร้อย
คุณลูกค้าต้องจดไว้ด้วยนะคะ
เรียบร้อย
คุณลูกค้า <laughs> อ่า เดี๋ยวเข้าใหม่นะคะ คุณลูกค้า พร้อมนะคะ
อ่า
พร้อมค่ะ
รับโทรศัพท์